นักศึกษาชาวลาวที่เลือกมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยยอมรับค่ะว่ารู้สึกใจหายที่ต้องจากประเทศไทยเพื่อกลับไปบ้านเกิดหลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทภายในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่อยู่ประเทศไทย คือความทรงจำที่ดีโดยเฉพาะน้ำใจและมิตรภาพของคนไทย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
นายคำผสิทธิ์อินทุราชอายุ 26 ปีคนนี้ เป็นนักศึกษาชาวลาวที่ตั้งใจเลือกประเทศไทย เป็นประเทศที่เข้ามาศึกษาต่อในระดับวุฒิการศึกษาปริญญาโท คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความหวังว่าจะนำวิชาความรู้ที่ได้ไปเป็นวิชาติดตัวเพื่อการทำงานที่บ้านเกิด
ก็ถ้า ในประเทศเองจะปรับปรุงก็น่าจะเป็นพวก power quality อะไร ช่วงนี้ก็การพัฒนา ของเราก็จะเน้นไปที่การ ส่งจ่ายพวกพลังงานไฟฟ้าแรงดันสูงออกสู่ต่างประเทศ
ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่นายคำผสิทธิ์นักศึกษาลาวใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย เขารับรู้ได้ถึงความมีมิตรไมตรีที่ดีของคนไทย ทั้งการต้อนรับ การใช้ภาษาไทย และมีเพื่อนชาวไทยที่คอยช่วยเหลือ ทั้งเรื่องการศึกษาและการเดินทาง เขายอมรับว่ารู้สึกใจหายที่ภายในสิ้นปีนี้ต้องเดินทางจากประเทศไทยแล้ว เพื่อกลับประเทศบ้านเกิดของตัวเอง
ถ้าเราเรียน ไม่เก่งเท่าเขาแล้วเขา จะดูถูกเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่พอได้มาจริงๆคนแบบเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่แลบเนี้ยก็เป็นกันเองมากเลยแบบบางทีเราไม่ได้ก็มี พวกเพื่อนๆคนไทยอะครับช่วยติว ปูแบบบางทีเบสิกเราพื้นฐานเราอาจจะไม่แข็งเท่าเขาเขาก็มาติวให้อย่างนี้ก่อนสอบก็ นัดกลุ่มกันติวก็ เขาเป็นกันเองมากๆเลย
แม้จะเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆของนักศึกษาลาวคนหนึ่งที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย แต่ที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นคือความทรงจำที่ทำให้เขารับรู้ไปตลอดว่าเขามีเพื่อนที่ดีอยู่ในประเทศไทย นอกจากนี้ยังทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศไทย
นี่เป็น emergency trip to
กับลาว ที่เป็นบ้านพี่เมืองน้อง
ตัวนี้เปิดตัวนี้จะเป็น
ที่ใกล้ชิดกันทั้งทางภาษา
มิเตอร์
วัฒนธรรมและภูมิประเทศ
ring
ที่มีโอกาสพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการค้าชายแดนวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการ เพื่อแนะนำตัวในฐานะรัฐบาล และกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนี่จะเป็นการแสดงความเชื่อมั่นที่ดีของไทยกับลาวเพิ่มขึ้น